Hi สวัสดีค่ะทุกคนพีชชูเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พีชมีไอเทมเด็ดๆจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะ เนื่องจากว่าตัวพีชเองอ่ะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก และที่สำคัญก็คือหน้าแห้งตึงด้วย จนได้มาเจอกับตัวนี้เลยค่ะ REVIGEN Bubble Foaming Wash ของแบรนด์ SKINMD ที่มาจากเกาะเซจูประเทศเกาหลี ช่วยทำให้หน้าพีชใส ชุ่มชื้น อ่อนโยนต่อผิวบอบบาง จนสามารถใช้ในจุดซ่อนเร้นได้ด้วยนะ ว่าแล้วก็มาใช้กันให้ดูเลยดีกว่าค่ะ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형.